สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับที่ตามช่องช่างเอ็กซ์ channel นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp Craft Audio นะครับ เป็นรุ่น พี วี อ่า สิบสามจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งสามจุดศูนย์ นะครับผมนะ ของค่าย Craft Audio นะครับผมนะ อ่า ราคามือแรกจะอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ราคามือแรกนะครับ ในส่วนของราคามือสองจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แล้วแต่สภาพ นะครับ ราคามือสองก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมนะ เป็น Power Amp Class H ครับผมนะ กำลังวัตต์ถ้าขับข้างละดอกจะได้อยู่ที่ข้างละ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ ถ้าขับข้างละดอกจะได้อยู่ที่ข้างละ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ต่อข้างครับ ถ้าขับข้างละสองดอกนะครับ จะได้อยู่ที่ข้างละ สองพัน วัตต์ต่อข้างนะครับ ถ้าขับข้างละสองดอกจะได้อยู่ที่ข้างละ สองพัน วัตต์ต่อข้างนะครับ ถ้าขับข้างละสี่ดอกจะได้อยู่ที่ข้างละ สองพันสองร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ ถ้าขับข้างละ สี่ดอกนะครับ จะได้ที่ข้างละ สองพันสองร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ กำลังวัตต์ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับสำหรับแอมป์ Class H นะครับผมนะ และเป็นกำลังวัตต์จริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นกำลังกำลังวัตต์โม้นะครับผมนะ ตัวนี้นะเป็นกำลังวัตต์จริงๆ เป็นหม้อแปลงเทอรอยนะครับผมนะ หม้อแปลงเทอรอย น้ำหนักก็ไม่หนักมาก เพราะว่ามันเป็นน้ำหนัก มันเป็นหม้อแปลงเทอรอย หม้อแปลงโดนัทนะครับ น้ำหนักเครื่องอยู่ที่ สามสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้แนะนำขับเบสนะครับ ขับเบสเสียงดีมากนะครับ ข้างละสอง ข้างละสามได้ ถ้าดอกท่านกำลังวัตต์ไม่สูงมาก อย่างเป็นพวกดอกทัมอย่างเช่น พี อาร์ ตัวเริ่มต้น อย่างเช่น Challenger หกห้าศูนย์ หรือว่า Challenger แปดร้อย วัตต์ อย่างเงี้ย ก็สามารถนำไปขับข้างละ สามถึงสี่ ดอกได้นะครับ ก็ให้เสียงที่ดีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น Speakon นะครับ ไม่มีขั้วดำแดงเนาะนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องก็มีอุปกรณ์เหมือนกันกับตัว พี วี เก้าจุดศูนย์ นะครับนะ คล้ายกันแล้วก็เท่ากันเลยนะครับผมนะ แตกต่างที่การจัดนะครับ วงจรนิดเล็กน้อยๆนะครับผมนะ เพื่อให้ได้กำลังวัตต์ที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ ถ้าเรานับทรานซิสเตอร์ก็จะเท่าๆกันนั่นแหละนะครับผมนะ ในส่วนของทรานซิสเตอร์นะครับ หรือว่าหม้อแปลงก็ขนาดเท่าๆกัน น้ำหนักก็เท่าๆกันนะครับ มีจอแสดงผลนะครับ บอกอุณหภูมินะครับผมนะ ให้เสียงที่ดีนะครับ ขับเบสนะครับ ตัวนี้ขับเบสเสียงดีนะ สำหรับใครที่ชอบเสียงกลางหนาๆ ก็เอาตัวนี้ไปขับเสียงกลางได้นะครับผมนะ ก็ขับเบสก็ถือว่าอิ่มหนักแน่นนะครับ ไม่แปลกใจนะครับที่แอม Power Amp ที่ค่ายค่าย เจ แอล เนี่ย ที่เขาขายนะ เจ แอล Audio เนี่ย ทำไมถึงขายได้นะครับ ตอนแรกนะครับผมก็ ก็ยังแปลกใจอยู่นะ แต่พอได้มาลอง Craft Audio นะครับ ก็ถือว่าเสียงดีทุกรุ่นเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าต้องดูดีๆนะครับ มันจะมีรุ่น อ่า มันจะมีของ อ่า อ่า แท้กับไม่แท้นะครับ ตัว Craft Audio นะครับ หลายคนก็จะชอบถามผมว่าแล้วตัว Sound Standard ล่ะครับ ช่างเอกกับตัว Craft Audio อันไหนดีกว่ากัน ดีทุกตัวครับผม ดีทุกอันนะ ขอแค่ว่ามันใช้งานปกตินะครับนะ ขอแค่ว่าเครื่องมันใช้งานปกติ ไม่ค่อยมีปัญหาก็ถือว่าใช้งานได้โอเคแล้วแหละ แนวเสียงก็เหมือนกันนะครับกำลังวัตต์ก็แท้ๆเหมือนกันนะครับผมนะ เอาไปขับก็ไม่ผิดหวังนะครับ ส่วนตัวที่ผมชอบนะครับปลื้มใจนะครับในหม้อแปลงโดนัทอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันไม่ค่อยกินกระแสเยอะนะครับนะ มันมัน กินไฟน้อยนะครับนะแต่ถ้าเอามาวัดจริงๆมันอาจจะกินไฟเยอะก็ได้นะครับทำไมผมบอกว่ามันกินไฟน้อยนะครับผมนะอ่าผมก็ไม่ได้เช็คอะไรละเอียดขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราไปใช้งานเราสังเกต สังเกตอย่างไรนะครับ ช่างเอก็สังเกตโดยที่ว่า เวลาเปิดเครื่องถ้าเป็นหม้อแปลงแกนเหล็กนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องนะครับ เครื่องปั่นไฟที่เราใช้ถ้าเราใช้เครื่องเล็กเราจะรู้สึกเลยว่า เปิดเครื่องที่เป็นหม้อแปลงแกนเหล็กนะครับ อย่างเป็น C core อย่างเป็น อี ไอ นะครับ เวลาเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ เครื่องปั่นมันจะดิ้นแรงนะครับ ดิ้นแรงช่วงเราเปิดนะครับ แต่ถ้าเป็นหม้อแปลงพวกนี้นะครับ พวกโดนัทหม้อแปลงมันดิ้นไม่ค่อยแรง บางทีไม่ดิ้นด้วยนะนะครับ นี่คือความแตกต่างนั่นเองนะครับผมนะอ่ามันไม่ดิ้นเลยนะครับ เครื่องปั่นไฟเวลาเราเปิดเครื่อง ยิ่งเป็นพวก เอ บี บิต อย่างเงี้ยมันกินกระแสเยอะนะ มันกินกระแสเยอะมันก็ยิ่ง ดิ้นแรงช่วงเราเปิดเนาะ เวลาอัดมันก็กินไฟกินกระแสเยอะเหมือนกันพวก เอ บี บิต ในส่วนของพวกคัตเฮดพวกที่เป็นหม้อแปลงโดนัทอย่างเงี้ย ถ้าใช้ยี่ห้อดีๆที่ อ่า หลายคนยอมรับก็ ก็ดีนะครับผมนะ ผมก็ยังชอบเลยนะ ใช้แล้วรู้สึกว่ามันกินไฟน้อย แต่เสียงที่ได้มันก็ถือว่าโอเคนะนะครับ เสียงดีนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะไปใช้รุ่นไหนยี่ห้ออะไร อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าสำหรับคนใครที่ใช้เครื่องปั่นไฟ ห้าจุดห้า โลนะครับนะ ห้าจุดห้า เค นะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับ